เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์นะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใน TikTok นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับของคลิปวิดีโอเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmmkdh.com กันแล้วนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmmkdh.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยัง ไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้กันก่อนนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทางนี้ก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ ก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นนะครับแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับของ TikTok นั่นเองนะครับผู้ชมก็เลือกมาที่ความคิดเห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็เลือกมานะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ในบริการนะครับจะมีอยู่3ตัวบริการให้เลือกใช้นะครับจะมีแบบคอมเมนต์แบบสุ่มอีโมจินะครับกับ คอมเมนต์แบบกำหนดเองนะครับของต่างชาตินะครับแล้วก็คอมเมนต์แบบกำหนดเองนะครับของคนไทยนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นตัวที่2ตรงนี้นะครับคอมเมนต์แบบกำหนดเองนะครับราคาถูกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับที่เราต้องการจะใส่คอมเมนต์เข้าไปนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่10นะครับถึง 100,000 นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาใส่ที่ช่องคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับก็1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์นะครับ ผมก็จะใส่คำว่านารูโตะไปนะครับ นารูโตะนะครับไปที่10บรรทัดนะครับก็ขั้นต่ำที่10บรรทัดนะครับผมก็จะขออนุญาตใส่เลยนะครับ ก็ใส่นารูโตะไปที่10บรรทัดเนี่ยผู้ชมก็ใส่ได้เลยนะครับว่าจะใส่คอมเมนต์แบบไหนนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซ้ำกันแบบผมก็ได้นะครับอันนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดนะครับแล้วก็กด พอเราใส่คอมเมนต์เรียบร้อยเนี่ยก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปเนี่ยตรงนี้ก็เป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอนะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำนะครับให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ของคลิปวิดีโอที่เราเลือกถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์ของคลิปวิดีโอที่เราเลือกมาไม่ถูกต้องยอดคอมเมนต์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับในส่วนของลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อกันไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เราจะกลับไปดูนะครับยอดคอมเมนต์นะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok ของเรานะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับถ้าเกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับ ก็จะมีเลือกติดต่อแอดมินถึง2ช่องทางเนี่ยก็จะมีตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยอันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับ ก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนี่ครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกมานะครับโดยที่อาจจะมีรายละเอียดนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะขึ้นเงินนะครับเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่มีคอมเมนต์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับผมก็จะ ลอง refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้คอมเมนต์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นคำว่านารูโตะเนี่ยครับที่ผมใส่เข้าไปนะครับที่10คอมเมนต์เนี่ยก็ ขึ้นมาครบเลยเนี่ยครับก็อาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างด้วยเนี่ยครับผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็ มีการแถมให้เราด้วยนี่ครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนี่ยแต่เกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นี่ครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ